สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ของแรงต้องแลกด้วยเลือด กลางคืนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบล เสียงหมาหอนแว่วมาเป็นระยะ ลมพัดใบไม้กระทบกันจนเกิดเสียงคล้ายกับคนกระซิบ เก่ง ชายหนุ่มวัย30ต้นๆ นั่งอยู่ลำพังในบ้านไม้เก่าๆ ที่เขาเพิ่งซื้อหลังจากหย่ากับเมีย เขาไม่ได้เปิดไฟ มีเพียงแค่แสงเทียนสองเล่มวางอยู่บนกับขันน้ำมนต์และตะกรุดทองที่วางอยู่บนผ้าขาว ข้างนอกฝนตกปรอยๆ กลิ่นดินเปียกกับกลิ่นเทียนไขคละคลุ้ง เขากำลังทำพิธีตามที่อาจารย์ดำบอกไว้ คืนนี้เดือนดับของจะเข้าตัวได้ ต้องมีเลือดของเอ็งผสมลงไปในน้ำมนต์แล้วสวดตามที่ข้าสอน ห้ามหยุดจนกว่าลมจะดับเอง คำสอนนั้นยังดังก้องอยู่ในหัวเก่ง เขามองตะกรุดอยู่ตรงหน้า สะกดตัวเองไม่ให้ลังเล ทุกอย่างในชีวิตเขาพัง เพราะเมียที่ชื่อนิดทิ้งเขาไปกับชายอื่น หลังจากอยู่กินมานาน5 ปี ทิ้งทั้งหนี้สินไว้ก้อนโต และบ้านที่เกือบถูกยึด ตอนนั้นเองเขาได้ยินชื่อของอาจารย์ดำจากเพื่อนช่างที่เคยไปเสริมดวงเรื่องค้าขายจนเขาร่ำรวย เขาจึงตัดสินใจไปหาอาจารย์2 เดือนก่อน บ้านอาจารย์ดำอยู่ในป่าชายหมู่บ้านต้องเดินผ่านทุ่งและต้นยางใหญ่ไปถึงศาลไม้หลังนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นกำยานและเครื่องเซ่น บนหิ้งบูชามีหัวกะโหลกผูกด้วยด้ายแดงวางเคียงกับตะกรุดและกับหุ่นพยนต์ เอ็งแน่ใจนะว่าจะเอาของแรง เสียงอาจารย์ดำได้แหบ ใบหน้ามีรอยสักยันต์ทั้งตัว ดวงตาจ้องที่เขาแน่นเหมือนกำลังมองทะลุ ผมแน่ใจครับอาจารย์ ผมอยากรวย อยากเอาคืนมัน ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ อาจารย์ดำได้หัวเราะเบาๆ ก่อนจะหยิบตะกรุดทองขนาดเท่านิ้วก้อยขึ้นมา ของแรงต้องใจแข็ง ถ้าใจอ่อนของจะกินเอ็งก่อน คนที่อยากได้ดีได้เร็วมักได้ช้า เพราะตายก่อนถึงวันนั้น จำไว้ เก่งได้พยักหน้าไม่พูดอะไร เขาได้รับตะกรุดมาพร้อมกับกระดาษยันต์และคำสวดมนต์ที่เขียนด้วยอักษรโบราณ แล้วอาจารย์ดำก็สั่งว่าให้ทำพิธีในคืนเดือนดับ เอาเลือดของตัวเองหยดลงบนตะกรุดให้ครบ7หยด แล้วของจะรับรู้ว่าผู้เป็นเจ้าของคือเอ็ง หลังจากที่เก่งได้ตะกรุดกลับมา เก่งได้นั่งพับเพียบอยู่หน้าหิ้งที่เขาจัดขึ้นใหม่ เสียงฝนตกหนักดังขึ้นเรื่อยๆ เขากรีดนิ้วด้วยมีดเล็ก หยดเลือดลงไปในขันน้ำมนต์ทีละหยดกลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นเทียนจนคละคลุ้ง หนึ่ง สอง สาม เขานับไปเรื่อยๆ จนถึงหยดที่เจ็ด ขณะที่หยดสุดท้ายกระทบผิวน้ำ เทียนเล่มหนึ่งก็ดับลงทันที ทั้งที่ไม่มีลมพัดผ่าน เก่งได้สะดุ้งแต่พยายามตั้งสติ เขาเริ่มสวดคาถาที่อาจารย์ให้มา เสียงสวดนั้นต่ำและแผ่วจนแทบฟังไม่ออก แต่ยิ่งสวด เขายิ่งรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างๆกลิ่นเหม็นไหม้แปลกๆลอยมากับลม แสงเทียนอีกเล่มกระพริบแรงจนเปลวโยกไปมา เงาของเขาบนผนังเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนมีอีกเงาซ้อนทับเขาอยู่ นะมะพะทะนะมะพะทะ เสียงของเขาเริ่มสั่นขนทั้งตัวได้ลุกซู่ แล้วทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นดังอยู่ข้างหู ของแรงต้องแลกด้วยเลือด รู้ไหม เก่งได้หันควับ แต่ไม่เห็นใคร เทียนได้ดับพึบ ทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงแค่แสงสีฟ้าที่แลบออกมาให้เห็นเงาของผู้หญิงผมยาวที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาในกระจก เธอสบตาเขาผ่านเงานั้นและยิ้ม ก่อนที่จะหายไปพร้อมกับเสียงฟ้าผ่า รุ่งเช้า เก่งตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง เมื่อคืนเหมือนเป็นฝัน เขาพบว่ามีรอยข่วนยาวบนแขนและรอยเลือดแห้งบนพื้นไม้ แต่ตะกรุดกลับวางอยู่นิ่งในขันน้ำมนต์อย่างเรียบร้อย หลังจากวันนั้นทุกอย่างในชีวิตเขากลับดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ร้านค้าซ่อมรถแห่กันมาแบบไม่ตั้งตัว เงินไหลมาเป็นกอบเป็นกำ รถที่ขายแทบไม่ทัน จดทะเบียนก็มีคนมาซื้อ เพื่อนฝูงเริ่มถามว่า มึงไปทำอะไรมาวะ อยู่ดีๆดวงก็ขึ้น เก่งเพียงยิ้มแล้วตอบเบาๆว่า ของดีมันก็ต้องมีวิธีของมันดิวะ แต่ในคืนต่อมาเขากลับฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวเปื้อนเลือดนั่งอยู่ที่ปลายเตียง เธอมองเขาด้วยสายตาที่เศร้าๆ ก่อนจะพูดเบาๆ ของที่ได้มาต้องคืนให้มัน เลือดของเอ็งยังไม่พอ เก่งสะดุ้งตื่น เหงื่อแตกเต็มตัว หัวใจของเขาเต้นแรง เขาเหลียวมองรอบห้อง เห็นเพียงแค่เงาลางๆ แวบอยู่หน้ากระจก หลายวันต่อมา เขาเริ่มสังเกตสิ่งแปลกๆรอบตัว ลูกค้าที่มาซื้อรถของเขามักจะเจออุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นรถชน หรือไม่ก็ล้มป่วยกระทันหัน คืนหนึ่ง เขาเห็นเงาของผู้หญิงสาวคนเดิมเดินผ่านหน้าบ้าน เขารีบเปิดประตูออกไปดู แต่ข้างนอกมีเพียงแค่กลิ่นดินเปียกและเสียงหมาหอนเท่านั้น พอกลับเข้าบ้าน ตะกรุดที่เคยวางอยู่กลับห้อยแกว่งไปมาทั้งที่ไม่มีลม เขาเริ่มกลัว แต่ในเวลาเดียวกันก็หลงระเริงกับโชคที่ได้มา เงินที่ได้เพิ่มขึ้น เขาเริ่มใช้ชีวิตหรูขึ้น ซื้อรถใหม่ ซื้อทอง และดื่มเหล้าแทบทุกคืน แม้ในใจจะรู้ว่าของนั้นเริ่มกินเขา แต่เขาไม่ยอมเลิก เพราะกลัวจะกลับไปจนอีก คืนหนึ่งหลังดื่มเหล้า เขานั่งมองตะกรุดในมือ พลางหัวเราะ มึงจะเอาเลือดกูอีกเท่าไหร่ก็เอาไป แต่ช่วยให้กูรวยกว่านี้ก่อน ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ได้ดังก๊อกก๊อกสามครั้ง เก่งสะดุ้งหันไปมองที่ประตูไม้ได้สั่นเบาๆ ทั้งที่ข้างนอกไม่มีลม ใครวะ เขาตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงแค่เสียงฝนโปรยๆลงมา เขาค่อยๆเดินไปเปิดประตู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงแค่รอยเท้าเปียกขนาดเท่าเท้าผู้หญิงสองรอยหยุดอยู่ตรงหน้าเขา แล้วค่อยๆหายไปกับสายลม คืนนั้นเขานอนไม่หลับ ได้แต่จ้องเพดาน รอแสงเช้า แต่ก่อนจะฟ้าสาง เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูอีกครั้ง เลือดของเอ็งยังไม่พอ เสียงนั้นเบาแต่เย็นในหัวใจแทบหยุดเต้น เก่งได้หันควับแต่เห็นเพียงแค่ปลายผมยาวเปียกน้ำพาดอยู่บนหมอนข้างๆเขา ก่อนจะค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา ตอนเช้าเขามองตัวเองในกระจก เห็นใต้ตาดำคล้ำ และบนคอมีรอยมือจางๆ เหมือนถูกบีบคอไว้ เขาสบถเบาๆ กูไม่กลัวมึงหรอก ของกูของข้า แล้วก็หยิบตะกรุดขึ้นมา พันคอแน่นกว่าเดิม ก่อนที่จะเดินออกไปทำงาน แต่เงาสะท้อนในกระจกหญิงสาวคนนั้นยังยืนอยู่ ได้ยิ้มเย็นๆ มองตามหลังเขาไป ดวงตาแดงก่ำและเต็มไปด้วยความอาฆาต วิชาแรงกว่าชีวิต 3 เดือนหลังจากคืนพิธีนั้น เก่งกลายเป็นชายหนุ่มที่ใครๆในอำเภอก็พูดถึง รถมือสองของเขาขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ร้านซ่อมรถเล็กๆกลายเป็นโชว์รูมที่มีลูกค้าแวะเวียนมาตลอดทั้งวัน เขาสวมแหวนทองเต็มคอ ขับรถกระบะใหม่ ยิ้มอย่างภูมิใจที่ใครๆก็เรียกว่าเฮียเก่ง แต่ใต้รอยยิ้มนั้นเขารู้ดี ทุกคืนที่เขานอนเขายังฝันเห็นผู้หญิงผมยาวคนนั้นยืนอยู่ที่ปลายเตียงเหมือนเดิม บางคืนก็พูดเบาๆว่าของที่ได้มาต้องคืน บางคืนก็แค่หัวเราะแล้วเอามือที่เย็นเฉียบลูบหน้าของเขา เขาตื่นขึ้นทุกครั้งพร้อมกับรอยข่วนตามแขนตามขาหรือแม้แต่คอ แต่ตอนเช้าทุกอย่างก็จะหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ของที่เริ่มกิน เฮีย ข่าวออกอีกแล้ว ลูกค้าที่ซื้อรถเราคันนั้นน่ะชนตายเมื่อคืน ลูกน้องคนหนึ่งพูดขณะที่นั่งกินข้าวอยู่ที่อู่ เก่งได้หยุดเคี้ยว มือสั่นเล็กน้อย แต่รีบวางช้อน ตายยังไง รถเสียหลักตกคลองครับ คนในหมู่บ้านเขาลือกันว่าเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งมาด้วย ทั้งที่เขาขับคนเดียวครับเฮีย เก่งได้หัวเราะกลบเกลื่อน พูดบ้าๆ รถมือสองมันก็แบบนี้แหละ คนใช้มันเฮงซวยเอง แต่ในใจเขาเย็นวาบ เขารู้ทันทีว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกครั้งที่เขาขายรถได้ดี มักจะมีคนตายตาม เหมือนของต้องเอาไปบางอย่างไปแลก และสิ่งนั้นก็คือชีวิต คืนนั้นเขากลับบ้านช้า เพราะมัวแต่คิด ฝนตกพรำๆอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องดังเหมือนคืนแรกที่เขาทำพิธี เขาเดินไปหยิบตะกรุดจากหิ้ง มองมันในแสงเทียน มึงต้องการอะไรจากกูอีกวะ กูให้เลือดแล้ว เขากระซิบถามเหมือนคนบ้า ทันใดนั้นลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง จนเทียนดับพรึบในความมืด เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆ เลือดของเอ็งยังไม่พอ เขาสะดุ้งและหันควับไปทางเสียง แต่เห็นเพียงเงาผู้หญิงผมยาวสะบัดผ่านหลังม่าน กลิ่นเน่าของศพลอยขึ้นมาทันที เขารีบจุดไฟขึ้นใหม่ แต่ห้องกลับว่างเปล่า พิธีใหม่ของคนหลง ไม่กี่วันต่อมา เก่งขับรถไปหาอาจารย์ดำที่บ้านในป่าอีกครั้ง แต่เมื่อไปถึงเขาพบเพียงแค่ศาลาเก่าๆ และหญ้ารกรุงรัง เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าอาจารย์ดำตายไป2 อาทิตย์ก่อน ตายแปลกๆ นอนตายอยู่หน้าหิ้งพระ ปากอ้ากว้าง มือกำผ้ายันแน่นจนเนื้อแห้ง เก่งได้ยืนอึ้ง เขาคิดในใจ ของแรงขนาดนั้นยังเอาอาจารย์ได้ แต่แทนที่จะกลัว เขากลับยิ่งรู้สึกอยากลอง ของแรงขนาดนี้ถ้ากูควบคุมได้ กูก็คงรวยไม่สิ้นสุด เขากลับมาบ้าน ค้นตำราไสยศาสตร์เก่าที่อาจารย์เคยให้ไว้ มีบทหนึ่งที่ชื่อว่า อาคมผูกนางตะเคียน ว่ากันว่าเป็นวิชาที่เรียกวิญญาณผู้หญิงที่ตายโหงมาช่วยเสริมโชคลาภ ต้องใช้เลือดสัตว์ดำและดินจากหลุมศพผู้หญิงที่ตายโหง แล้วเสกคาถาให้มาสถิตของที่เป็นทองเหลือง เก่งมองตะกรุดในมือแล้วยิ้ม คืนแห่งการเรียกของ คืนนั้นเขาขับรถไปที่ป่าช้าในตำบลข้างเคียง แอบขุดดินจากหลุมศพหญิงสาวที่เพิ่งตายจากอุบัติเหตุรถชน แสงไฟฉายส่องให้เห็นรูปถ่ายบนป้ายชื่อ ผู้หญิงหน้าตาสวยยิ้มอ่อนๆในชุดรับปริญญา เก่งก้มมองแล้วพูดเบาๆ ถ้ามึงช่วยให้กูรวยขึ้นอีก กูจะบูชามึงทุกวัน เขาเก็บดินใส่ถุงพร้อมเลือดไก่ดำที่เตรียมมา แล้วนำกลับบ้าน คืนนั้นเขานั่งหน้าหิ้งอีกครั้ง จุดเทียนสี่มุมบ้าน แล้วเทดินศพลงบนผ้าขาว เสียงฟ้าร้องดังก้องอีกครั้ง เขาเริ่มสวดตามตำรา นะโมพุทธายะ เอหินางตะเคียนจงมา ลมในห้องหมุนแรงเหมือนพายุ เทียนดับพรึบหมดทั้งสี่เล่ม เขาได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังรอบๆบ้าน จากเบาๆ กลายเป็นดังขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนอยู่ข้างหู ของแรง มึงอยากได้ใช่ไหม ของเอ็งต้องให้ข้าแลก ร่างของเก่งได้สั่นสะท้าน เขาหยุดสวดไม่ได้ เงาดำของผู้หญิงรูปร่างสูงโปร่งค่อยๆปรากฏตรงหน้าหิ้ง ผมยาวปิดหน้า เสียงหัวเราะแผ่วลงเป็นเสียงสะอื้น เลือดของเอ็งอีกนิดเดียว เขากรีดนิ้วอีกครั้ง เลือดหยดบนลงตะกรุด เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น พร้อมกับลมแรงจนประตูบ้านเปิดออก เงาดำนั้นหายวับไป เหลือเพียงกลิ่นคาวเลือดกับรอยมือเปื้อนดินบนพื้น เมื่อของเริ่มเอาชีวิตคืน หลังพิธีนั้นไม่นาน เก่งเริ่มมีอาการแปลกๆ เวลามองกระจก เขามักเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลัง บางครั้งเห็นชัดเจนจนต้องหันกลับไปมอง แต่ไม่มีใคร บางคืนเขาฝันว่ามีมือที่เย็นเฉียบจับข้อเท้าแล้วลากเขาลงจากเตียง เขาตะโกนจนเสียงแหบ แต่ไม่มีใครได้ยิน กลางวันเขาเริ่มเห็นคนตาย ลูกค้าที่มาซื้อรถบางคนเห็นเงาดำเดินตามหลัง หรือเห็นเลือดซึมออกจากคอ ทั้งที่คนนั้นก็ยังยิ้มอยู่ตรงหน้า เขาพยายามทำเป็นไม่เห็น แต่ในใจเริ่มสั่น ทุกครั้งที่เห็นเงาดำจะได้กลิ่นดินจากหลุมศพเก่าลอยมา คืนหนึ่งเขานั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน ฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น เขาเงยหน้ามองฟ้า แล้วตะโกนใส่ความมืด มึงต้องการอะไรกันแน่ มึงจะเอาเลือดกูอีกเหรอ ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงแค่เสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนอยู่รอบบ้าน เก่งลุกขึ้น หยิบไฟฉายส่องไปตามเสียง แต่เห็นแค่เงาคนวิ่งผ่านหน้าต่าง เขารีบกลับเข้าไปในบ้าน ล็อกประตู แล้วพิงหลังกับฝ้า เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง เขาค่อยๆเดินไปที่ประตู ฝนกระหน่ำเข้ามาเต็มหน้า แต่ตรงหน้าประตูมีผู้หญิงยืนอยู่จริงๆ เธอสวมชุดขาวเปื้อนโคลน ผมยาวปิดหน้า น้ำหยดจากปลายผมลงพื้นเป็นทาง เก่งได้ยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรง มะ มะ มึงเป็นใคร เขาได้พูดเสียงสั่น เธอเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าอันเน่าเปื่อย ดวงตาแดงก่ำ ของข้าอยู่กับเอ็ง ถึงเวลาเอาคืนของแล้ว เก่งได้ถอยหลังชนโต๊ะ เครื่องบูชาล้มกระจาย เขาคว้าตะกรุดแน่น แล้วตะโกน ออกไป กูไม่ให้ของมึง เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังสนั่นทั่วบ้านก่อนร่างของเธอจะจางหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงรอยเปื้อนเลือดบนประตูไม้ จุดเริ่มต้นของหายนะ หลังจากคืนนั้นเก่งกลายเป็นคนไม่หลับอีกเลย ใต้ตาดำคล้ำ เขานั่งจ้องตะกรุดทั้งคืน เหมือนกลัวมันจะหาย เพื่อนบ้านเริ่มได้ยินเสียงเขาพูดคนเดียว บางครั้งหัวเราะ บางครั้งร้องไห้ เฮียเก่ง ช่วงนี้เป็นอะไรวะ ลูกน้องได้ถามตอนเช้า เขาได้เพียงตอบสั้นๆว่า ไม่มีอะไร กูแค่นอนไม่พอ แต่ในใจเขารู้ดีว่ามีบางสิ่งอยู่ในบ้านตลอดเวลา กลิ่นศพเน่าลอยเข้ามาแทบทุกคืน เสียงผู้หญิงร้องไห้ดังอยู่ที่ปลายเตียง และบางคืนเขาเห็นเธอนั่งอยู่บนเพดาน มองลงมาพร้อมกับรอยยิ้มที่เย็นๆ ในที่สุดเก่งก็ทนไม่ไหว เขาคิดจะทำพิธีถอนของเอง เพราะไม่มีอาจารย์ดำอีกแล้ว เขาหาเทียนดำจุดขึ้นสามเล่ม และสวดกลับบทอาคม แต่ยิ่งสวดเสียงหัวเราะของผู้หญิงกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงเทียนได้ดับวูบ และมีเสียงกระซิบข้างหูว่า ของที่เอ็งให้มา มันอยู่กับข้าแล้ว เอ็งถอนยังไงก็ไม่ได้คืน เก่งได้กรีดร้องสุดเสียง และสลบไปทั้งน้ำตา ตะกรุดหล่นจากมือกลิ้งไปอยู่ที่ปลายเท้า เลือดของเขาได้ไหลหยดลงบนพื้นเหมือนเดิม เลือดของเขาไหลหยดบนพื้นเหมือนเดิม 7 หยดพอดี ของแรงคืนสู่เจ้าของ คืนฝนตกอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วท้องฟ้า เหมือนทุกครั้งที่เก่งเคยทำพิธีครั้งนี้ เขาไม่ได้สวดคาถาอีกแล้ว เขาเพียงนั่งนิ่งอยู่บนหน้าหิ้งพระ ตาโหลลึก แก้มตอบ ผมพะรุงพะรังเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายคืน ทั้งห้องมีกลิ่นน้ำมนต์ที่แห้งกรังด้วยคราบเลือดเก่าๆ ตะกรุดทองเหลืองวางอยู่ตรงกลาง เหมือนหัวใจที่ยังเต้น ของแรงที่เขาสร้างขึ้น 2 สัปดาห์ก่อน เก่งเห็นลูกน้องสองคนประสบอุบัติเหตุพร้อมกัน รถกระบะของอู่เขาพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้า ไม่มีใครรอด คืนวันนั้นเขานั่งร้องไห้อยู่หน้าหิ้งพระเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี กูพอแล้ว มึงเอาไปเลย อย่ามายุ่งกับกูอีกเลย เสียงฝนโปรยลงบนหลังคา เขานั่งกุมหัวอยู่นานจนเผลอหลับไปตรงนั้น ในฝันเขาเห็นวิญญาณหญิงสาวผมยาวคนนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ยืนอยู่ไกลๆ เธอได้นั่งอยู่ตรงหน้า เขาได้กลิ่นเน่าจนชัดเจน ของข้า เอ็งใช้เกินที่สัญญา เธอกระซิบ เสียงนั้นได้เย็นชา ทุกชีวิตที่เอ็งได้มา ต้องแลกคืนด้วยเลือดของเอ็ง หลังจากนั้นเก่งได้สะดุ้งตื่นพร้อมกับเสียงฟ้าผ่า เขามองรอบห้อง เห็นรอยมือเป็นทางยาวจากใบหน้ามาถึงประตูหิ้ง และตรงนั้นเอง ตะกรุดทองเหลืองที่เขาบูชาเริ่มขยับเอง เหมือนมันกำลังหายใจ จากวันนั้นเก่งไม่กล้าออกจากบ้าน ทุกครั้งที่เปิดประตู เขาจะเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ที่รั้ว ยิ้มให้ในความมืด บางคืนเธอจะเคาะประตูสามครั้งเหมือนเดิม แต่เมื่อเขาไม่เปิด ประตูก็จะสั่นเองเหมือนมีคนเขย่าแรงๆ เขาพยายามไปหาพระในอำเภอ พระท่านเพียงมองหน้าแล้วพูดว่า ของมันแรงเกินกว่าจะถอน เจ้าของมันไม่ยอม เก่งได้ถามเสียงสั่น เจ้าของของมัน หมายถึงใครครับหลวงตา หลวงตาหลับตาแล้วตอบเบาๆว่า หญิงสาวที่เอ็งขุดเอาดินไป นางยังอยู่กับของนั้น นางยังอยู่กับของนั้น เก่งกลับไปในบ้านในสภาพเหมือนคนสิ้นหวัง เขาเผาเทียนดำอีกครั้ง พยายามจะคืนของด้วยตนเอง แต่ทันใดที่เขาสวด เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังขึ้นทั่วบ้าน ทุกบานประตูทุกหน้าต่าง ถูกกระแทกเหมือนมีคนทุบ เทียนดับหมด เหลือเพียงแค่ความมืดและเสียงกระซิบแผ่วเบาว่า จะหนีไปไหน ของข้ายังอยู่ในตัวเอ็ง และคืนนั้นฝนตกหนักที่สุดในรอบปี เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนบ้านสั่น เก่งนั่งอยู่ตรงกลางห้อง มือกำตะกรุดแน่น ตัวสั่นไม่หยุด เขาเริ่มพูดคนเดียว มึงจะเอาอะไรอีก กูให้หมดแล้ว เงินกูยกให้ มึงเอาไปเถอะ ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงแค่เสียงฝีเท้าเปียกน้ำเดินวนรอบบ้าน เขาเริ่มร้องไห้ร้องขอให้ทุกอย่างจบ ขอโทษ กูขอโทษ กูแค่โลภ กูแค่ไม่อยากแพ้มัน ทันใดนั้นประตูห้องนอนเปิดออกเอง หญิงสาวในชุดขาวคนเดิมยืนอยู่ตรงหน้า ผมยาวปิดหน้า ร่างซีดขาวโปร่งแสง แต่คราวนี้ เงาอีกหลายเงายืนอยู่ด้านหลัง ชายหญิงอีกมากมายที่เคยซื้อรถจากเขา ทุกคนมีร่องรอยบาดแผลเหมือนตอนตาย บางคนหัวแตก บางคนคอหัก บางคนมีเลือดไหลไม่หยุด เก่งได้ร้องลั่น อย่า อย่าเข้ามา กูไม่เกี่ยว หญิงสาวได้เงยหน้าอย่างช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าเน่าเปื่อย แต่แววตาเต็มไปด้วยความแค้น ของแรง มึงอยากได้เอง ตอนนี้ก็รับผลมัน เธอได้เหยียดมือมาจับที่คอเขา มือได้เย็นเฉียบเหมือนเหล็ก เก่งได้ดิ้นสุดแรง แต่รู้สึกเหมือนพลังทั้งหมดในตัวกำลังจะถูกดูดออกไป เลือดซึมออกจากจมูกและหูของเขา รอบห้องสั่นสะเทือน เครื่องบูชาล้มระเนระนาด เสียงหัวเราะของวิญญาณดังสะท้อนอยู่ทุกมุม เก่งพยายามคว้าตะกรุดมากอดแน่นสุดชีวิต แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสตะกรุดนั้น มันกลับร้อนจนไฟไหม้มือ เนื้อหนังของเขาพองขึ้น ไฟไหม้คลุ้งทั่วห้อง เขากรีดร้องสุดเสียง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง และเช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนบ้านเห็นควันลอยออกจากบ้านเก่ง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ๆ จนเจ้าหน้าที่มาถึง ภายในบ้านได้เงียบสนิท พวกเขาพบเก่งนอนตายอยู่บนหน้าหิ้งพระ ดวงตาเบิกโพลง ปากอ้ากว้างเหมือนกำลังกรีดร้อง มือที่ยังจับตะกรุดทองแน่น เลือดไหลแห้งกรังรอบตัว ราวกับถูกลากไปทั่วบ้านก่อนจะสิ้นใจ บนผนังมีรอยมือเปื้อนเลือดนับสิบปาดเป็นทางขึ้นไปถึงบนเพดาน และตรงหน้าหิ้งพระมีข้อความเขียนด้วยเลือดว่า ของแรง คืนสู่เจ้าของ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านนั้นอีกเลย แต่เรื่องก็ยังไม่จบ หลายเดือนผ่านไป บ้านนั้นถูกปล่อยทิ้งร้าง จนวันหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อบอย ลูกศิษย์เก่าของอาจารย์ดำมาซื้อไว้ในราคาถูก เขาเชื่อว่าของที่อาจารย์เคยให้เก่งยังอยู่ในบ้าน และอยากได้วิชาไปศึกษา บอยเป็นหนุ่มที่หลงใหลไสยศาสตร์ไม่ต่างจากเก่งในอดีต เขาเข้ามาทำความสะอาดบ้าน และเริ่มขุดหาของใต้พื้น ไม่นานก็พบตะกรุดทองเหลือง ฝังอยู่ในดิน มีรอยไหม้และคราบเลือดแห้งติดอยู่เต็มไปหมด บอยยิ้มแล้วพูดเบาๆ ของจริงอยู่ที่นี่เอง เขาหยิบมันขึ้นมา ทันทีที่นิ้วสัมผัส เลือดจากปลายนิ้วของเขาก็หยดลงบนตะกรุดโดยไม่รู้ตัว เสียงกระซิบเบาๆดังข้างหูอีกครั้ง ของแรงต้องแลกด้วยเลือด รู้หรือยัง
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ